กราบสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้พาชมนะครับกับรถทัวริงนะครับรถที่ มีเงินดาวน์ไม่พอต้องมีเวลาขี่ด้วยนะครับถึงจะมีความสุขนะครับรถรุ่นนี้ก็เป็นรถที่เดินทางได้ทั่วประเทศได้ทั่วโลกนะครับชื่อรุ่นว่า ที อาร์ เค ห้าศูนย์สอง มี เอ บี เอส นะครับแล้วก็ตัวนี้ body ค่อนข้างใหญ่คล้ายๆ จี เอส นะครับเครื่องยนต์สองสูบเรียงระบายความร้อนและน้ำเครื่องยนต์เสียงเหมือน จี เอส อีกต่างหากนะครับคนชอบเอาไปแต่งเป็น จี เอส กันนะครับแต่งก็ค่อนข้างเหมือนเลยทีเดียวนะฮะลองไปดูได้นะครับ ที อาร์ เค แต่งเป็น จี เอส นะแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับ ปริปหรือว่ากล่องหลังนะครับ แบรนด์ชั้นนำนะครับสามใบนะครับข้างๆเนี่ยบุด้วยอลูมิเนียมบวกพลาสติกนะครับข้างบนก็เหมือนกันนะผมเปิดให้ดูนะครับก็ ตัวนี้นะครับเริ่มต้นกันที่ยางหน้าด้านหน้านะครับลูกค้าเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น Pirelli Rosso สอง นะครับ ยาง หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบสิบเจ็ดนะครับตัวนี้ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะถ้ารู้สึก ที่ดูไปเมื่อกี้นี้ใช่ไหม สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่สี่ก็ยางปีนี้เลยนะ ดอกเนี่ยวิ่งไม่ถึงสองร้อยโลแน่นอนนะฮะสภาพนี้นะฮะ แล้วก็นี่ขนยงขนยางยังอยู่นะฮะเหมือนยางใหม่นั่นแหละ นะครับโช้คหน้านี่มาเป็น upside down นะครับกระบอกแกนโช้คใหญ่มากนะครับรับน้ำหนักกระแทกได้ดีนะการยุบตัวได้เยอะนะครับ จาน สี่มิลนะครับมาพร้อมกับปั๊มเบรก Benelli สี่ pot สองฝั่งแปด pot นะครับสองจานดิสนะฮะ โอเคเอาอยู่นะฮะเรื่องระบบเบรกก็สบายๆนะครับตัวนี้ก็เป็นไฟ หน้าของเขานะครับเปิดมาจะเป็นไฟ daylight นะครับ day running time นะครับก็จะติด อ่ายังสตาร์ทยังไม่สตาร์ทรถก็ติดเลยนะครับไฟฉุกเฉินมีมาให้เลยนะครับไฟเลี้ยวเดิมโรงงานชิวเดิมนะครับตัวนี้เป็นจะงอยรับลมนะครับ Air โฟร์ นะครับก็ แล้วก็กระจกเดิมโรงงานนะครับปั๊มเดิม แล้วก็แฮนด์เดิมต่างๆนะครับสภาพสวยนะครับตัวนี้ใส่ไฟสปอตไลท์ด้านหน้าเมื่อกี้ลืมพาดูสปอตไลท์แต่งนะครับของ moto woof นะครับสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้ปิดเปิด เอ บี เอส ได้นะครับกระจกสวยนะครับเลขไมล์เพียง แปดไม่ใช่ เก้าพันห้าร้อยสามสิบห้า โลเลขไมล์แท้นะครับลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้งานนะฮะดูสภาพไมล์นะเอี่ยมอ่องมากเลยนะครับใสๆอ่ะดูสปอตไลท์กันอีกนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมเปิดสปอตไลท์ให้ดูด้านหน้า ไหนเออสวิตช์อยู่ไหน นี่ตัวนี้มีไฟเลนด้วยนะสายขวาสีขาวสีแดงนะครับ ข้างบนก็จะเป็นไฟสปอตไลท์สีขาวนะครับสอง step ปิดแล้วก็เปิดเป็นไฟเลนตัวนี้แล้วก็เปิดเป็นไฟขาวได้นะครับโอเคประมาณนี้มาต่อที่ด้านข้างด้านนู้นนะฮะ สีถังสวยสีขาวโรงงานเดิมสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับชื่อรุ่น ที อาร์ เค Benelli นะฮะก็ค่อนข้างเหลืองนิดนึงนะฮะแต่การันตีสีเดิมนะครับอ่ะกันล้มมีมาให้ด้วยนะฮะ มีรอยแปะนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวนี้กาบหม้อน้ำหม้อน้ำกาบหม้อน้ำเนี่ยเป็นพลาสติกเดิมศูนย์มาให้เลยนะฮะแล้วก็มีหม้อน้ำสวยฟันเต็มนะครับกระปุกน้ำมันเบรกใสๆเพิ่งเปลี่ยนไปแข้งเครื่องไม่มีการล้มแปะใดๆทั้งสิ้นนะฮะ หมายถึงว่าล้มมันโดนการล้มก่อนแต่ไม่ได้โดนพวกแข้งไม่ได้โดนพวกพวกนี้ฮะ อ่าก็สภาพสวยนะครับน้ำมันเครื่องทางร้านจัดจ่ายไปให้แล้วเป็นสังเคราะห์แท้พร้อมไส้กรองอากาศไส้กรองน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนแล้วนะฮะตัวนี้เป็นโครงสร้าง ของตัวถังเนี่ยเป็นสองโครงโครงหน้าหนึ่งโครงโครงหลังหนึ่งโครงยึดน็อตด้วยตัวนี้นะครับ mark น็อตอยู่ครบไม่เคยแกะไม่เคยรื้อเครื่อง mark เดิมโรงงานน็อตเดิมโรงงานนะครับไม่เคยถอดนะฮะโอเค สภาพนี้ก็ไม่จำเป็นต้องถอดอยู่แล้วเพราะว่ามันยังไม่สวิตช์เครื่องยังไม่ได้สวิตช์คลัตช์ไม่ได้ทำอะไรนะฮะก็ท่อเดิมโรงงานคันนี้ที่สำคัญมีท่อแต่งมาให้ด้วยก็ถอดท่อเดิมออกใส่สลิปออนสลิปออนมีมาให้ด้วยมาออกตรงนี้นะมาออกฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นปลายของ Akrapovic สิบ สิบรู้สึกว่ายี่สิบสองนิ้วมั้งปลายใหญ่นะครับผ้าเบรกหลังเปลี่ยนไปแล้วเป็นของ Bendix ปั๊มหลังหนึ่ง pot ของ Benelli นะครับ จานดิสสวยไม่มีตกร่องยางหลังก็ใหม่เหมือนกัน Pirelli Rosso ทู ข้างหลังไซส์หนึ่งร้อยหกสิบทับหกสิบขอบสิบเจ็ดนะฮะยางปีสองพันยี่สิบสาม เหมือนกันนะครับอ่ะโอเคต่อมาที่ด้านหลังนะฮะ กล่องข้างสองใบกล่องบนเดี๋ยวเปิดให้ดูดีกว่าจะได้เห็นความจุ ติดแล้ววะ กุญแจสองดอก นะดอกหลักดอกสำรองกุญแจปี๊บสองดอกเหมือนกัน โอ้โห ก็มีพรบภาษีกับป้ายทะเบียนเดิมนะครับรถกทม อ่ะ ดูนี่ปี๊บข้างเปิดยังไง ต้องใช้กุญแจเหมือนกันนะฮะปึ๊บกด อุ้ยอันนี้ปลดล็อกกล่องโทษที ไหนวะ อ๋อปุ่มนี้ปุ่มดำปุ่มก็เซอร์เนาะ ไม่ได้ลองเปิดก่อน เปิดยังไงวะ อ๋อมีล็อกข้างอีกโอ้โห สองชั้นอ่ะเปิดอย่างนี้ มีสายดึงของให้ครบนะครับก็ความจุค่อนข้างเยอะนะครับก็ต้องบอกว่ามันไม่สามารถยัดของใหญ่ๆ ที่มันใหญ่เท่ากล่องเนี่ยเข้าลงไปได้นะฮะอาจจะเป็นของที่มัน มีส่วนแคบเท่าปากมันเนี่ยเออเสื้อผงเสื้อผ้าเนี่ยเข้าสบายอยู่แล้วถ้าเป้เนี่ยยัดยัดเข้าไปอย่างเงี้ยไม่ได้แต่ยัดเป้ไว้ต้องไว้ปีบนนะ ก็มีข้อจำกัดสำหรับ กระเป๋าพวกนี้เหมือนกันนะแต่มันก็ น่าใช้นะครับ เปิดปิดง่าย นะฮะคันนี้ก็เหมือนกันเปิดเหมือนกันนะฮะอ่ะดูดูข้างล่างดีกว่า อ่าชุดโซ่สเตอร์ โซ่ห้าสองห้าข้อไม่ตายสเตอร์เหลือเต็มฟันเต็มลูกยางและค่าแรงการกระชากต่างๆอยู่ในสภาพที่ตรึงครบนะครับแล้วก็ล้อแม็กซีเดิมโรงงานนะครับใส่ tubeless มาแล้วนะครับ อ่ะ สวิงอาร์มด้านหลังสีดำเดิมโรงงานนะครับอ่ะโครงสร้างแชสซีตัวถังด้านนี้สวยด้านซ้ายด้านขวาสวยหมดเครื่องยนต์ นี่ฝั่งนี้ไม่มีแปะใดๆทั้งสิ้นนะครับคันกงคันเกียร์สวยนะครับฝั่งนี้ก็ไม่มีลมแปะนะครับอ่ะไฟ ตัวนี้ moto woof ใส่กับหัวนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ช่างดูให้ใหม่ใส่ใส่ให้ใหม่ นะฮะตัวภาษาอังกฤษมันกลับหัว นะฮะโอเคกองของฟูทางร้านนะครับใช้ตัวนี้ เปลี่ยนเป็นสองศูนย์สี่ไปนะฮะก็ โอเคเรียบร้อยนะครับทุกอย่าง โอเคมา ด้านบนมีที่ชาร์จไฟ สำหรับ อ่า ยู เอส บี นะ ก็พร้อมนะครับ พร้อมออกทริป มาเลยกับรถวิ่งน้อยๆแบบนี้นะครับไม่มีเข้าบ่อยแน่นอนเพราะว่า อ่า Benelli ที อาร์ เค ตัวนี้มีสองตัวตัวนี้เป็น ที อาร์ เค ธรรมดากับ ที อาร์ เค ห้าสองศูนย์ เอ็กซ์ คันนั้นก็มาเรื่อยๆแต่คันนี้รุ่นพวกนี้จะมีเข้ามาเยอะกว่านะครับต้องบอกว่า ห้าร้อย เอ็กซ์ ไม่ใช่ ห้าร้อย เอ็กซ์ ดิ ที อาร์ เค ห้าร้อย เอ็กซ์ นั่นแหละ มันแพงกว่าอยู่ประมาณเบิกป้ายแดงน่าจะประมาณหมื่นกว่าๆเกือบ สองหมื่น นะครับด้วยล้อซิกลวดอะไรก็ตามนะครับจะได้ดูสวยงามกว่าแต่นี้ได้ล้อแม็กไปนะครับก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับลักษณะการใช้งานนะครับ โอเคเครื่องยนต์เท่ากันนะครับแล้วก็รถรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าในตลาดเหลือน้อยมากๆแล้วแล้วก็พ่อค้าหารถกันให้ควักหมดนะครับที่ผมได้มาก็ยอมซื้อราคาสูงนะครับลูกลูกค้าเลยยอมขายนะครับ เอ่อต่อต่อ สองพัน ยังไม่ลดเลยนะครับคันนี้ก็ซื้อเต็มมาเลยเท่าที่เขาลงขายไว้นะฮะเป็นรถกรุงเทพเพิ่งเพิ่งได้ตัวมาเมื่อเมื่อสองสามวันนี้เอง แล้วก็ เรียบถ่ายน้ำมันเครื่อง service ต่างๆ ขึ้นมาไลฟ์สดเลยนะครับมาเดี๋ยวไปลอง test drive อ่ะก่อนไป test drive ลืมแจ้งราคา คันนี้เปิดอยู่หนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับเงินสดลดได้นิดหน่อยนะครับฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศฟรีพรบภาษีค่าโอนต่างๆนะครับค่าจัดไฟแนนซ์ไม่มีนะครับแล้วก็ลูกค้าใช้ เงินออกรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผ่อนอยู่ที่ สามพันสามร้อย กับ สามพันแปดร้อย นะครับสี่ปีกับห้าปีผมลงอยู่ที่หน้าเพจอีกทีหนึ่งส่วนการจัดไฟแนนซ์นะครับลูกค้าใช้เอกสารพวกการเงินก็มีจะสลิปสลิปเงินเดือนเสร็จเมนย้อนหลังหรือว่าบัตรรับรองเงินเดือนนะครับแล้วก็อาชีพอย่างอื่นก็ทักกันเข้ามาเกษตรกรออกได้ทุกอาชีพเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับแล้วก็ปลูก ไร่อ้อยไร่มันทำนาทำไร่ออกได้หมดนะครับไม่ต้องห่วงแล้วก็ที่สำคัญออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ แบตเตอรี่ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะประกันให้สามเดือนนะครับตัวรถรับประกัน การชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขตัวถังใดทั้งสิ้นนะครับถ้ามีดีคืนเงินหน้าสิบแปดใสๆนะครับ เลขไมล์แท้นะครับมีอย่างใดอย่างหนึ่งยินดีคืนเงินให้ลูกค้าเต็มจำนวนพร้อมค่าเสียเวลาเขาต้องใช้สองหมื่นบาทนะไป ไป test drive กันดีกว่าเออ freehand ต่างๆทำได้ดีนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ทำงานหมดทุกอย่างนะครับ โอเค เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับลูกค้า ติดไฟโชว์หน่อย นี่มีไฟเลนนะครับ เออมีไฟผ้าหมากด้วยติดอีกอ่ะ ถ้าใครอยากติดสปอตสปอตไลท์ข้างบนก็เดี๋ยวจะสั่งให้ได้นะครับดวงประมาณ สองสามพันนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับก็ใส่เพิ่มไปเป็น สี่ห้า ดวงนะครับเดี๋ยวรถจะได้แบบดู touring มากขึ้นนะครับแล้วก็ดูแบบว่าสว่างในทางมืดก็ไม่ต้องกลัวนะครับเหมือนรถยนต์เลยนะฮะ โอเคประมาณนี้ก็ ฝากด้วยนะครับกับเจ้า จี อาร์ เค คันนี้นะครับอาจจะออกรถแพงนิดนึงนะครับแต่คุ้มแน่นอนว่าผ่อนถูกๆนะผ่อนเบาๆ สามพัน ต้นๆกับ สามพัน ปลายๆเลือกเอาสี่ปีห้าปีวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ